สวัสดีครับ กลับมาพบกับแอดมินเอกนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการปรับปุ่ม Search Cortana นะครับ สำหรับตัว Windows 10 นะครับ หลายคนนะครับว่างงว่าปุ่ม Search Cortana นั้นคืออะไรนะครับ หลังจากที่เราทำการลงตัว Windows 10 มาเรียบร้อยนะครับ อันนี้จะเป็นหน้าจอของตัวหน้า Desktop ตัว Windows 10 นะครับ จากนั้นนะครับเมนูบาร์ด้านล่างนะครับ จะเห็นคำว่าหลังข้างๆปุ่ม Start มันจะมีว่า I am Cortana นะครับ Ask me anything นะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ่ม Search นะครับสำหรับตัว Windows 10 นะครับ แต่ถามว่า บางคนไม่ค่อยชอบนะครับ เป็นการ เห็นว่าช่วง range ของการทำปุ่มของ Cortana นะครับ มันค่อนข้างยาวนะครับสำหรับบางคนอยากจะทำการให้มันเหลือปุ่มเล็กๆ นิดเดียว หรือทำการซ่อนไม่ใช้ก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการปรับปุ่ม Search ตรงนี้นะครับว่าให้เหมาะแต่สำหรับให้เหมาะสมกับแต่ละท่านที่ต้องการนะครับอาทิเช่นนะครับ ตัวนี้บางคนนะครับไม่ชอบปุ่มที่เป็น Cortana ปุ่มยาว มันอาจจะมองว่าเกะกะก็ได้นะครับ วิธีการปรับปุ่มให้เป็นปุ่มสั้นๆนะครับ หรือปุ่มที่เป็นไอคอนเหมือน บนรูปแบบต่างๆ พวกนี้นะครับทำอย่างไรนะครับ ก็ให้ทำการคลิกขวานะครับที่ taskbar นะครับ จากนั้นให้เลือกที่เป็น Cortana นะครับ ตรงนี้นะครับมันจะมี3 option ให้เราเลือกนะครับ คือ hidden นะครับ คือการซ่อนปุ่ม Search ออกไปเลยนะครับ คือซ่อนตรงนี้ไม่เห็นเลยนะครับ อย่างเช่นนะครับ คลิกไปเห็นไหมครับ ปุ่ม Search หายไปเลยนะครับ แต่ถ้าต้องการโชว์นะครับ แต่ให้อยู่ในรูปแบบของไอคอนนะครับ ก็ติ๊กเลือกอันที่2นะครับ มันจะเป็นรูปไอคอน นะครับ จากนั้นตรงนี้ก็ให้เราทำการต้องการสมมติว่าเราต้องการหาโปรแกรมภายในเครื่องนะครับ ก็ให้ทำการพิมพ์นะครับ พิมพ์ไปสัก 2-3 อักษรนะครับ เดี๋ยวมันจะ search โปรแกรมในเครื่องมาให้เรานะครับตอนอย่างเนี้ยผมตัวอย่างผมจะหาโปรแกรมคำว่า XAMPP นะครับ ผมก็พิมพ์คำว่า XAM นะครับ มันก็จะขึ้นมาให้เรานะครับ หรือว่าท่านไหนต้องการเป็นเหมือนเดิมนะครับ คือชอบปุ่มยาวๆนะครับ เป็นอย่างนี้เลยก็ได้นะครับ ก็มันจะเป็น option นะครับ3 option ให้เราเลือกสำหรับการปรับปุ่ม Cortana ในตัว Windows 10 นะครับ ก็วันนี้นะครับขอจบวิธีการ ปรับปุ่ม Search Cortana ใน Windows 10 เพียงเท่านี้ครับ อย่าลืม Subscribe ภายใต้วิดีโอตรงมุมขวาล่างของวิดีโอนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ